เพราะฉะนั้นงานวิจัยมีแล้ว
ค่ะ ทีนี้ก็ไขข้อข้องใจแล้วว่าก้านตองผักเชียงดาช่วยอะไรได้บ้างก็เสริมกันไว้ค่ะเรามีด้วยกันทั้งหมด3ตำรับทั้ง Rainbow Happy People Face แล้วก็ Extra นะคะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะสนใจ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของเราติดต่อเบอร์ call center ได้และช่วงหน้าค่ะต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณผู้ชมเลยเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงตอบคำถามคาใจท่านใดที่ต้องการโทรศัพท์พูดคุยกับท่านอาจารย์อุบลในรายการนะคะพูดคุยกับหมออยากปรึกษาปัญหาสุขภาพขอคำแนะนำในการดูแลสุขภาพของตัวเองโทรศัพท์กันเข้ามาได้ช่วงหน้าจดเบอร์นะคะ02 960 2133 ค่ะและ02 960 2134 ทุกปัญหามีทางออกแน่พบกันช่วงหน้ากับ Love Me Love My Health ค่ะ คุณผู้ชมคะเรากลับมาสู่ช่วงสุดท้ายแล้วค่ะกับรายการ Love Me Love My Health รักตัวคุณรักสุขภาพของคุณกับช่วงนี้ช่วงตอบคำถามคาใจค่ะไขข้อข้องใจดูแลแก้ไขปัญหาในเรื่องของสุขภาพของคุณรวมถึงขอคำปรึกษาคำแนะนำในรายการกันสดๆพูดคุยกับอาจารย์คุณหมออุบลเตชมณีสถิตในรายการของเราได้ 02 960 2133 และ 02 960 2134 มีปัญหาอะไรเป็นอะไรอย่าเก็บไว้รักษาให้หายหรือหาทางออก ให้ดีให้เจอแล้วคุณจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีในรายการนี้กับอาจารย์อุบลค่ะช่วงนี้ค่ะเราเปิดสายนะคะอาจารย์คะช่วงที่เรารอสายคุณผู้ชมอยากให้อาจารย์พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของโรคเบาหวานนิดนึง
อือฮึ
หนูมองว่าที่อาจารย์บอกคนที่เป็นเบาหวานไม่จำเป็นต้องเป็นกรรมพันธุ์ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงคะจากอาหารการกินที่เรากินหรือว่าเป็นคนชอบกินหวานเยอะๆเหรอคะ
คืออย่างนี้นะคะโรคเบาหวานเนี่ย
ค่ะ
เราต้องรู้ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร
อืม
จุดแรกสุดเนี่ยเบาหวานเราจะแบ่งเป็น2ประเภทใหญ่ๆ
ค่ะ อือหือเป็นสองประเภท
ก็คือเบาหวานชนิดที่ว่า
ค่ะ
ตับอ่อนเนี่ยมันเสื่อมไปเลย
ค่ะ อืม
มันเสื่อมไปเลยมันไม่สามารถที่จะผลิตสารตัวหนึ่งขึ้นมาได้
ค่ะ
คราวนี้ในวงการแพทย์พอมันเสื่อมไปเลยเนี่ย เราจะเอายาแผนปัจจุบันไปกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นให้มันเกิดมาปกติเนี่ยได้ไหมไม่ได้เพราะมันเสื่อมไปแล้วเหมือนกับมันฝ่อแฟบเหี่ยวไปเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็ต้องฉีดยาเข้าไปเลย ฉีดยาเพื่อที่จะทำให้ผู้ป่วยนั้นมีคุณภาพดีขึ้นเพราะเราฉีดสารที่ร่างกายไม่สามารถจะผลิตได้
อืม ค่ะ
ฉีดเข้าไปเลยปุ๊บฉีดตามหน้าท้องฉีดตามต้นแขนหรือต้นขาเราฉีดเข้าไปปุ๊บคุณภาพชีวิตผู้ป่วยดีขึ้นแต่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือยังพอผลิตได้
ค่ะ ค่ะ
ยังพอแบบเสื่อมเป็นบางจุด
อ๋อมันก็ผลิต
พอตีมันปุ๊บอ่ะ พอตีมันปุ๊บมันก็ผลิต
ค่ะ
พอตีมันอ้าวตื่นตื่นตื่นมันก็ผลิตขึ้นมา
เตินอือหือ อืม
เพราะฉะนั้นเบาหวานจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆก็คือกลุ่มแรกก็คือจำเป็นที่จะต้องฉีดละ
ค่ะ ค่ะ
เพราะ มันสูญเสียฟังก์ชันทั้งหมด
อ๋อ
เขาเรียกว่าสูญเสียฟังก์ชันทั้งหมดเลย
ค่ะ
เมื่ออาทิตย์ก่อนนู้นที่เราพูดถึงเรื่องเบาหวานที่ฉีดยา
ค่ะ
และการฉีดยาจะต้องเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆและยาฉีดก็จะมีอยู่2อย่างก็คือยาฉีดชนิดที่ออกฤทธิ์ยาวก็คือ
อืม
long action กับ
ค่ะ
short action ก็คือถ้ามันสูงปุ๊บฉีดปุ๊บลดเลย
ค่ะ
ดิ่งลงลดทันทีแต่ถ้าฉีด
อือฮึ
วันละครั้งก็ยิงยาวเลย
ค่ะอ่ะสายแรกค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ
อยากจะทราบนะฮะมัน กั้นตองอะไรได้ผลขนาดไหน มัน และราคายังไงไม่รู้
ไม่ทราบว่ามีปัญหาสุขภาพด้านไหนคะเพราะตอนนี้คือคุยกับคุณหมออยู่ในรายการนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็สุขภาพก็ดีฮะทุกอย่างอ่ะ
ค่ะ
แต่
อืม ค่ะ
มัน ไอ อะไรอ่ะ อายุเราก็เยอะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อายุก็75แล้ว
อ๋อค่ะ
แต่ร่างกายก็แข็งแรงดี
ค่ะ
ค่ะ
แต่มัน มีปัญหาเรื่อง อะไรเรื่องเซ็กอะไรอ่ะ
อื
อ
ไม่ค่อยมี
ม
ืม ค่ะ เรื่องก็คือความเสื่อมของร่างกาย
ใช่ค่ะ
แต่ความดันก็มีนะความดัน
อ๋อค่ะ
ค่ะ อืม
ก็150 160
ค่ะ
ก็ถือว่ายังสูงอยู่นะคะ
ค่ะ
ต้องคุมนิดนึงนะคะ
ครับ ครับ
150 160นี่ถือว่ายังใช้ไม่ได้
ค่ะ
ต้องลดให้เหลือประมาณ130ถึงจะทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นนะ
นะ
ค่ะ
คะ นะ
แต่ก็กำลังดีนะออกกำลังทุกวัน
ดีค่ะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะคะซึ่งวันนี้มาเปิดช่องเราและได้ดูว่างานวิจัยตอนนี้เราบอกได้เลยนะคะเรื่องคุณภาพชีวิตของผู้ชายเนี่ย
นะ ฮะ
ค่ะ
บางทีมันเสื่อมถอยไปแล้วเนี่ยแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนกับมันหมดอะไรตายอยาก
ครับ ครับ
อ
อะนะ
ครั
ืม
คะ
บครับ
ถ้าเราจะฟื้นฟูอีกสักรอบหนึ่งนะคะก็ลองดูแต่ไม่ใช่ว่า
ครับ
มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะมันขึ้น
ค่ะ
ครับ
อยู่กับระบบหลอดเลือดแต่ของคุณพี่อาจารย์บอกได้เลยมีโอกาสเยอะกว่าคนอื่น
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นเบาหวานแล้วโอกาสจะฟื้นฟูเนี่ยยาก
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าคุณมีแค่โรคความดันและ
ครับครับ
มันออกกำลังกายความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ก็ออกกำลังกายวันละชั่วโมงกว่า
นี่แหละค่ะนะคะ
อืม
นะ แต่ก็แข็งแรงดีฮะวิ่งได้
ค่ะ
วิ่งได้แต่ยังมี
โอ้โห
นะ
ปัญหานิดหน่อยตรงนั้น
แต่สมัคร
ก็คือเรื่องเดียวนะคะ
นะคะ
นะ
เอาลองดูค่ะ
ค่ะลองเสริมไว้นะคะ
ราคาเท่าไหร่แล้วนะ
อันนี้เดี๋ยวคุยหลังไมค์นะคะทิ้งชื่อกับเบอร์โทรศัพท์ไว้นะคะเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่โทรกลับค่ะ
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์
ค่ะเดี๋ยว
เบอร์ไหนครับ
เบอร์ที่คุณใช้อยู่อะค่ะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวสายเดี๋ยวทิ้งไว้กับเจ้าหน้าที่แล้วกันนะคะขอฝาก
ค่ะเดี๋ยวโอนกลับเข้าไปข้างในนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณ คืออย่างนี้นะคะ ผู้ชายเนี่ยตัวอาจารย์เองบอกได้เลยก็คือตัวอาจารย์เองเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะคะ
ค่ะ
พูดเรื่องนี้ก็คงจะไม่น่าเกลียด
อือฮึ
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะผู้ชายความเป็นชายเนี่ย
ค่ะ
มันมีอยู่ในร่างกายแต่ถ้ามันรู้สึกว่า
อืม
ลดความเป็นชายลงเนี่ย
ค่ะ
เขารู้สึกเลยว่า
เริ่มมีปัญหาแล้ว
เริ่มมีปัญหาแล้ว
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยแหมตัวอาจารย์เองเพิ่งไปอบรมมานะคะก็คือความสัมพันธ์ทางเพศเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง ในมหาวิทยาลัยรังสิตร่วมกับโรงพยาบาลอื่นๆได้ทำการเขาเรียกว่าร่วมกันเลยนะคะระหว่างราชวิทยาลัยกับโรงพยาบาลราชวิถีร่วมกับมหาวิทยาลัยรังสิตด้วยนะคะเขาศึกษาผู้ชาย
ค่ะ
ที่ว่าจำนวน
อืม
เรื่องเพศเนี่ย
ค่ะ
กี่ครั้งต่อสัปดาห์ถึงจะเหมาะ
อืม
แล้วก็จะต้องทำยังไงนะคะ
ค่ะ
ในวงการแพทย์เรา ทำการศึกษาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวอาจารย์หา
เขาเรียกว่า
เปิดนิดนึง
มีผลวิจัยใช่ไหมคะว่าผู้ชายวัยไหนที่เหมาะที่จะมีเรื่องเพศเนี่ยกี่ครั้งถึงจะดีกับสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
แล้วถ้าพูดถึงตามหลักความเป็นจริงนะถ้าเป็นผู้ชายที่สูงอายุหน่อยหลายๆท่านอาจจะไม่ค่อยอยากคุยกับใครหรือไม่กล้าที่จะปรึกษาเพราะกลัวว่าเฮ้ยพออายุมากแล้วถ้ามาคุยเรื่องเพศอาจจะมองว่าเอ๊ะไม่ค่อยดีก็เป็นไปได้แต่จริงๆแล้วเรื่องเพศเนี่ยนะคะถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาเรียกว่าคุณภาพชีวิตดีได้ใช่ไหมคะอาจารย์เพราะว่าเรื่องของอารมณ์เรื่องของจิตใจความรู้สึกแล้วก็เหมือนเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งที่ทำให้ร่างกายสูบฉีดแข็งแรงดีขึ้นนั่นเอง
อืม อืม ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็ยังมีงานวิจัยที่อาจารย์อุบลบอกนะคะว่า
แหมเราหาหน้านั้นไม่เจอนะคะแต่
รองรับ เจอไหมคะ
อาจารย์จะสรุปได้ง่ายๆว่า
ค่ะ
ผู้ชายเนี่ย
อืม
ที่ จะมีเพศสัมพันธ์เนี่ย
ค่ะ
โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเขาจะกำหนดเป็นอายุนะคะ
อ๋อเป็นอายุเหรอคะ
เป็นอายุก็คือถ้าอายุเนี่ย60 65 60 ปีถึง70 ปี
ค่ะ
ก็ประมาณอาทิตย์ละ1ครั้ง
อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
ถ้า75ถึง8เดี๋ยว60ถึง60 ปีจนถึง70 ปีเนี่ย1 ครั้ง
ค่ะ อือฮึ
ต่อ1สัปดาห์
ค่ะ
ถ้า70ถึง80ก็ประมาณ2สัปดาห์1ครั้ง
อ๋อ
นะคะถ้า80ขึ้นไป
ค่ะ
ก็1เดือนต่อ 1ครั้ง
หนึ่งเดือนต่อหนึ่งครั้งก็คือค่อยๆลดปริมาณอ่ะรับสายต่อมาค่ะสวัสดีค่ะ
นั่นนะคะ เชิญค่ะ นะคะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะเชิญ
อยากสอบถามหน่อยค่ะ
ค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ตอนนี้อายุ60ย่าง61นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉันเป็นอัมพฤกษ์
ค่ะ
อืม
เป็นเส้นสมองตีบ
ค่ะ
แล้วก็เบาหวานความดันไขมัน
ค่ะ
แล้วก็เพิ่งผ่าตัดลิ้นหัวใจมาลิ้นหัวใจตีบออกมาได้6
โอ้ค่ะ
เดือน
ค่ะ
ก็อยากจะทานยานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
มันจะทานได้ไหมคะกับ
ยาแผนปัจจุบัน
โรคที่เราเป็นอยู่
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คืออย่างนี้นะคะถ้าโรคต่างๆเนี่ยมารุมเร้าเยอะ
ค่ะ
ขอโทษทีนะคุณพี่ยังอายุไม่เยอะเท่าไหร่นัก
ค่ะ
แต่ปรากฏว่ามีโรคเนี่ยมารุมเร้าเยอะแยะมากมายแสดงว่าร่างกายเราเนี่ยเริ่มเสื่อมถอยกว่าคนทั่วๆไปแล้วแสดงว่าในช่วงสาวๆหรือในช่วงวัยกลางคนเนี่ยเราทำงานหนักมาก
อือฮึ
แล้วใช่ไหมคะแล้วใช้ชีวิตแบบ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่ค่อยบำรุงหรือไม่ค่อยดูแลตัวเอง
ดูแลตัวเองอืม
หรือดูแลในทางที่ผิด
ค่ะ
มันก็จะส่งผลเป็นแบบนี้แต่เชื่อไหมคะตัวอาจารย์เองขอบอกนิดนึงนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องอัมพฤกษ์อัมพาตโอกาสที่จะแตกอีกเนี่ยมีสูงมาก
อืม ค่ะ อือฮึ
รายงานการวิจัยระบุเลยนะคะว่าถ้าคุณเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วเป็นความเสื่อมของหลอดเลือดเอากล้องค้นมานิดนึง
ค่ะ
ความเสื่อมของหลอดเลือดทั่วร่างกายเราเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสมอง
ค่ะ
หรืออวัยวะอื่นใดเนี่ย
อืม
ถ้าเสื่อมแล้วเนี่ยหรือถ้าเคยแตกแล้วเนี่ย
ค่ะ
ร่างกายเราก็จะแย่ลงเพราะอะไรรู้ป่ะมันจะไปโหลดการทำงานของหัวใจ
อื ม ค่ะ
นะคะก็คือถ้าความดันโลหิตสูงหรือเคยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วเนี่ยหัวใจจะทำงานหนักขึ้นกว่าปกติเห็นไหมฮะผลตามมาก็คือคุณต้องไปเปลี่ยนลิ้นหัวใจหรือต้องไปบายพาสหรืออื่นใดก็ตามและต่อมาก็จะ
ค่ะ
ไปที่ไตและไปที่ตับ
อืม ค่ะ
และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าหลอดเลือดเราดีเนี่ย มันก็จะส่งผลให้ดีแต่ถ้าหลอดเลือดเราเริ่มมีปัญหาก็คือมีการอักเสบหรือมีการอุดตันที่บริเวณไขมันหรือเขาเรียกว่าเป็นสกา หรือเป็นรอยโรค
เป็นรอย
เป็นรอยโรคของอัมพฤกษ์อัมพาตก็คือแตกตีบตันแล้ว
ค่ะ
โอกาสที่จะแตกตีบตันเส้นใหญ่นะมีสูงกว่าคนอื่น
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ
ป้องกันยังไงคะอาจารย์
เราสามารถที่จะป้องกันตัวเราเองได้เพราะ
ค่ะ
ผักก้านตองมีสารลูตินสารลูตินจะทำให้หลอดเลือดต่างๆในเอ็กซ์ไซส์ มันขยับได้ยืดหยุ่น
อืมยืดหยุ่นขยับ ค่ะ
และทำให้ไม่เปราะ
อืม
อาจารย์พูดคำว่าไม่เปราะ
ไม่เปราะ
ไม่เปราะเลยนะคะมันจะรับกับแรงดันหัวใจที่บีบกระทบเส้นเลือดได้ดีกว่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวอาจารย์เองขอบอกตรงนี้นะคะ สมุนไพรก้านตองเป็นผักพื้นบ้านธรรมชาติ เพราะฉะนั้นดื่มหรือกินคู่กับยาแผนปัจจุบันได้อย่างสบายใจและไม่ส่งผลอะไรกับร่างกายเลย
ค่ะ อืม
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจารย์บอกได้เลยว่าควรจะต้องเสริมและจำเป็นจะต้องเสริมเลยเพราะโอกาส
แล้วเป็น
ค่ะ
เด็กเป็นอัมพฤกษ์มาประมาณ8 ปีแล้วค่ะเป็นมา8
ค่ะ
ปีแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากให้เสริมไว้เพราะ ตัวอาจารย์เองบอกได้เลยนะคะอันนี้โหลดไปที่หัวใจแล้ว
ค่ะ
ต่อไปถ้าเราไม่ดูแลจะโหลดไปที่ไตค่ะ
โอ้โฮตอนนี้
ตอนนี้เปลี่ยนลิ้นหัวใจแล้วอ่ะ
อ
นี่ไงคะ
ลิ้นหัวใจตีบอ่ะตีบแล้ว
ืม
เห็นไหม
โอ้โฮเหมือนที่อาจารย์บอกเลยก็คือมันจะไปที่หัวใจแล้วก็เปลี่ยนลิ้นหัวใจแล้ว
เปลี่ยนผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นแล้วอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวอีกไม่ช้าถ้าไม่ป้องกันมันจะไปที่
ค่ะ
ไตค่ะ
ไตใช่ไหมคะ
นะคะ
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดตาก็จะมีปัญหาด้วย ถ้าคุยกันดีๆนะคะตาเป็นยังไงคะ
อืม
เนี่ยค่ะดวงตา
ก็ตาก็มัวตอนนี้มัวเริ่ม
เห็นไหมคะ
อื
มัว
เห็นไหมคะอันนี้ก็คือตัวอาจารย์เองยังยืนยันว่าบ้านเสียยังต้องเรียกช่างนะคะรถเสียยังต้องเข้าศูนย์
ม ค่ะ ค่ะ
แต่ร่างกายคนเรากลับคิดมาก
อืม ค่ะ
อยู่กับตัวเราเองไอ้รถนี่เป็นปัจจัยอื่นนะแต่ร่างกายเรากลับไม่ดูแลตัวเองเพราะฉะนั้นฝากไว้สำหรับสมุนไพรที่ดีๆและที่สำคัญที่สุดมีงานวิจัยรองรับค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ก็การันตีเลยว่าสามารถที่จะดื่มน้ำสมุนไพรก้านตองควบคู่กับยาแผนปัจจุบันที่ทานอยู่เป็นประจำได้
นะคะ ถูกต้องค่ะค่ะ
ไม่มีปัญหานะคะ
นะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ คืออย่างนี้นะคะโรค
อาจารย์น่ากลัวจังเลยอะค่ะจริงนะพออาจารย์พูดปุ๊บอาจารย์เหมือนหมอดูสุขภาพอาจารย์ดูสุขภาพให้หนูหน่อย
ร้าย ค่ะ
มันเหมือนกับว่าเมื่อก่อนเราใช้ชีวิตยังไงมาเราจะรู้ตัวเราดีพอทีนี้มันส่งผลมาถึงตอนนี้ซึ่งเราคุยกันก่อนหน้านี้แล้วว่าถ้าเมื่อก่อนไม่เคยดูแลตัวเองพอปัจจุบันนี้โรคมันลุมเล้าและโดยเฉพาะอัมพฤกษ์อัมพาต
โอ้โห
นี่เป็นโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดใช่ไหมคะ
ที่สำคัญที่สุดคุณพี่คนเมื่อสักครู่นี้เป็นเมื่อ8ปีที่แล้วแล้วตอนนี้ 61 ก็แสดงว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณภาพชีวิต
ค่ะ
ของการที่จะอยู่กับโรคอัมพฤกษ์อัมพาตเร็วกว่าคนอื่นนะ
อืม
8ปีก็แสดงว่าเป็นเมื่อ 51
57 ใช่ค่ะ
51ค่ะ
ค่ะ
51ปีเริ่มเป็นแล้ว
อือฮึ
เพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกได้เลยว่าวันนี้นะคะถ้าเกิดใครดูทีวีแล้วเนี่ยตัวอาจารย์เองเนี่ยเป็นบุคลากรทางการแพทย์
ค่ะ ค่ะ
สายหนึ่ง
อ่ะรับสายค่ะสวัสดีค่
เชิญค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
อยากถามว่า
ค่ะ
เป็น เบาหวานแหละ จะทาน หยุดยาหมอแล้วจะทานแต่น้ำก้านตอง ทานไป2
ค่ะ
โหลกว่าแล้ว
ค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วเป็นไงคะ
เป็นยังไงบ้างคะ
มันร่างกายมันปกติมันสบายดี
โอ้โห
อื
สบายดีมากเลยช่วงก่อนนั้นมันเหือออกมากเลยแล้ว
ม
ค่ะ
ร้อนจัดด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จ้ะ แล้วช่วงนี้อากาศร้อนก็พักอยู่ได้ทำงานได้ตลอดวันเลยพอดีผ่าหลังใส่ เหล็กไว้8 อันด้วย
อ๋อค่ะ
ค่ะ
อ๋อมาบอกมาแจ้งข่าว
ค่ะ อันนี้ดื่มตำรับไหนอยู่คะ
ดื่มน้ำก้านตองอยู่
อ๋อ
ดื่มสีอะไรอยู่คะสีฟ้า